สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับครูพิมพ์นะคะ วันนี้ครูพิมพ์ไม่สอนแล้วก็ไม่สั่งการบ้านไม่ให้การบ้านเราด้วยค่ะ แต่ครูพิมพ์นะคะจะมาบอกแนวข้อสอบของเราค่ะ แนวข้อสอบกลางภาคนะคะของชั้นป หก ค่ะ คุณครูจะออกด้วยกันสองเรื่องนะคะ ก็คือการหาหรมและการหาครนค่ะ คุณครูจะเอาทุกวิธีเลยค่ะ การหาหรมนะคะ ก็ ก็คือการหาตัวร่วม การแยกตัวประกอบแล้วก็การหารใช่ไหมคะครนก็เหมือนกันนะคะ ก็คือการหาตัวร่วม การหาตัวประกอบและการหารเหมือนกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อสอบของคุณครูเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ หาตัวร่วมของ แปด และ สิบ ค่ะ เรามาดูเลยค่ะจำนวนนับที่หาร แปด ได้ลงตัวได้แก่อะไรคะ ตรงนี้ให้เราเอาแม่สูตรคูณมาตอบนะคะ อะไรคะที่หาร แปด ได้ลงตัว ข้อนี้มีแม่หนึ่งด้วยนะคะ การหาตัวร่วมเราจะต้องใช้แม่หนึ่งลงมาตอบด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สี่ แปด เพราะว่าสามารถหาร แปด ได้ลงตัวค่ะ ต่อไปค่ะจำนวนนับที่หาร สิบ ได้ลงตัวได้แก่อะไรคะ หนึ่ง สอง ห้า สิบ ค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวหารร่วมของ แปด และ สิบ ได้แก่อะไรคะ มีอะไรคะที่เหมือนกันทั้งสองจำนวนเลย มี หนึ่ง ค่ะ และ สอง ใช่ไหมคะ เราก็เขียนลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวหารร่วมที่มากที่สุดของ แปด และ สิบ คืออะไรคะ ในการหาครนนะคะ เราจะต้องเอาจำนวนที่มากค่ะ ระหว่าง หนึ่ง และ สอง จำนวนไหนมากคะ สอง ค่ะ ดังนั้นหรมของ แปด และ สิบ คืออะไรคะ คือ สอง ตอบ สอง เป็นเลขไทยค่ะ เราไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งกันเลยค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะก็คือการแยกตัวประกอบค่ะ การแยกตัวประกอบนะคะก็คืออะไรคะที่คูณกันแล้วก็สามารถแยกได้หนูก็ต้องแยกให้หมดค่ะ การแยกตัวประกอบของ เก้า และ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ มีอะไรคะคูณกันแล้วได้ เก้า สามคูณสาม ใช่ไหมคะ สามารถแยกได้อีกไหมคะ ไม่ได้หนูก็เขียนลงไปเลยนะคะ และ ยี่สิบเอ็ด อะไรคูณกันแล้วได้ ยี่สิบเอ็ด คะ สามคูณเจ็ด ใช่ไหมคะ มีอะไรแยกได้อีกไหม แยกไม่ได้ก็เขียนลงไปปกติเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ หรมของ เก้า และ ยี่สิบเอ็ด คืออะไรคะ การหาหรมนะคะก็คือจำนวนไหนที่เหมือนกันน้อยที่สุด จำนวนไหนที่เหมือนกันคะ ก็เอาลงมาตอบค่ะ สาม เหมือนกันก็เขียน สาม นะคะ ตอบ สาม เป็นเลขไทย ตัวอย่างหนึ่งนะคะก็คือการหารของหอรมค่ะ ในการหารหอรมนะคะ เราก็ต้องหารสั้นค่ะ วิธีทำค่ะ สิบห้า และ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ ก็ตั้งหารสั้นเลยค่ะ นี่เขาเรียกว่าหารสั้นนะคะ เอาแม่สูตรคูณสูงๆนะคะ มาหารเลย มีอะไรคะ หารทั้ง สิบห้า และ ยี่สิบ ได้ลงตัว คุณครูจะเอาแม่ห้ามาค่ะ ห้าอะไรได้สิบห้าคะ ห้า สาม เป็น สิบห้า ห้าอะไรได้ยี่สิบ ห้า สี่ เป็น ยี่สิบ ใช่ไหมคะ ทั้ง สาม และ สี่ สามารถหารได้อีกไหม หารได้ก็คือแม่หนึ่ง แต่เขาจะไม่นิยมเขียนนะคะ เราก็ตอบเลยค่ะ ดังนั้นค่ะ หอรมของ สิบห้า และ ยี่สิบ คืออะไรคะ คือ ห้า ค่ะ เอาตรงนี้นะคะ เครื่องจำนวนที่อยู่หน้าเครื่องหมายหารค่ะ ลงมาเขียน ก็ตอบ ห้า เป็นเลขไทยค่ะ เรามาดูหอรมเลยค่ะ หอรมนะคะ ทั้ง สาม วิธีเลยค่ะ วิธีแรกก็คือการหาผลคูณร่วมของของอะไรคะ ของ แปด แล้วก็ สิบสอง ค่ะ ข้อนี้เราการหาผลคูณร่วมนะคะ เราก็บวกเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะ บวกเพิ่ม แปด ไปเรื่อยๆนะคะ บวกเพิ่มไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่สัญลักษณ์จุดสามจุด แสดงว่าเราหาได้อีกนะคะ หรือการหาไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองค่ะ จำนวนนับที่เป็นผลคูณของ แปด ได้แก่อะไรคะ แปด สิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบสอง สี่สิบ สี่สิบแปด ห้าสิบหก หกสิบสี่ แล้วก็ใส่จุดสามจุดนะคะ ต่อไปค่ะ จำนวนนับที่เป็นผลคูณของ สิบสอง ได้แก่อะไรคะ สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแปด หกสิบ ค่ะ จำนวนนับที่เป็นผลคูณร่วมของ แปด และ สิบสอง ได้แก่อะไรคะ อะไรที่เหมือนกันมี ยี่สิบสี่ เหมือนกัน สี่สิบแปด เหมือนกันก็ลงมาเขียนค่ะ ได้แก่ ยี่สิบสี่ และ สี่สิบแปด แล้วก็ใส่จุดสามจุดนะคะ ซึ่งผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดของ แปด และ สิบสอง คืออะไรคะ ในการหาครนนะคะ เราจะต้องเอาจำนวนที่น้อยค่ะ ลงมาเขียน ระหว่าง ยี่สิบสี่ และ สี่สิบแปด อะไรน้อยคะ ยี่สิบสี่ ก็เอาลงมาเขียนเลยค่ะ ดังนั้นค่ะ ครนของ แปด และ สิบสอง คือ ยี่สิบสี่ ตอบ ยี่สิบสี่ เป็นเลขไทยนะคะ เรามาดูการแยกตัวประกอบกันเลยค่ะ สิบห้า และ ยี่สิบแปด นะคะ เรามาดูค่ะ มีอะไรคะ คูณกันแล้วได้ สิบห้า ก็คือ สามคูณห้า เป็น สิบห้า ค่ะ ไม่สามารถแยกอีกได้ หนูก็เขียนลงไปเลยค่ะ ส่วน ยี่สิบแปด นะคะ อะไรคะ สี่คูณเจ็ด เป็น ยี่สิบแปด แยกได้อีกแน่ๆเลย สี่ แยกได้ก็คือ สองคูณสอง เจ็ด แยกไม่ได้ก็เขียนลงมาปกติเลยค่ะ ดังนั้นค่ะ ครนของ สิบห้า และ ยี่สิบแปด คืออะไรคะ ในการหาครนนะคะ เราจะต้องเอาจำนวนที่เหมือนกันลงมาเขียนก่อน ถึงจะเหมือนกัน ห้าถึงหก จำนวนเราก็ต้องเขียนแค่จำนวนเดียว ส่วนตัวที่เหลือเราก็เอาลงมาเขียนเหมือนกันนะคะ ในการหาครนก็คือการคูณร่วมมาก เราก็ต้องคูณร่วมมาก พอเราคูณเสร็จแล้วเราก็เอาลงมาตอบค่ะ สองเหมือนกันนะคะ สาม แล้วก็ ห้า เจ็ด ในทั้งหมดนี้นะคะ ไม่มีจำนวนไหนที่ สิบห้า และ ยี่สิบแปด เหมือนกันเลยค่ะ เราก็เอาลงมาตอบเหมือนเดิมนะคะ โดยการเรียงลำดับค่ะ จากน้อยไปหามากนะคะ คูณกันแล้วค่ะ อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ ตอบ สี่ร้อยยี่สิบ เป็นเลขไทยนะคะ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งเลยค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะ เป็นตัวอย่างสุดท้ายของเรา ก็คือ การหารครนค่ะ โดยเขากำหนดให้ แปด แล้วก็ ยี่สิบ ค่ะ เราก็ต้องหารนะคะ ตั้งหารสั้นปกติค่ะ อะไรคะ ที่หารทั้ง แปด และ ยี่สิบ ได้ลงตัว คุณครูเอาแม่สี่มานะคะ ก็เขียนลงไปค่ะ สีอะไรถึงจะได้ แปด สี่คูณสอง เป็น แปด สีอะไรถึงจะได้ ยี่สิบ สี่คูณห้า เป็น ยี่สิบ ในการตอบนะคะ จะแตกต่างจากการหารของหรมนะคะ ในการตอบของเราครนเราจะต้องตอบทั้งหมดเลยค่ะ ตามที่คุณครู ทำลากเส้นไปนะคะ ดังนั้นค่ะครนของ แปด และ ยี่สิบ คืออะไรคะ เราจะต้องเอาทั้งแม่สูตรคูณที่ไปคูณแล้วก็ตัวเศษมาคูณกันให้หมดเลยค่ะ ตามนี้เลยค่ะ ก็คือ สี่คูณสองคูณห้า เท่ากับ สี่สิบ ค่ะ ตอบ สี่สิบ เป็นเลขไทยนะคะ นี่คือตัวอย่างของข้อสอบกลางภาคของครูให้หนูตั้งใจทำนะคะ เจอกันค่ะหลังสอบกลางภาคเสร็จนะคะ ในวันที่ หก กันยายนนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ